วัดอุโมงค์พุทธธรรม ไม่ปรากฏชื่อวัดอุโมงค์หรือชื่อเดิมคือวัดเวรุกัตถารามในเอกสารตำนานหรือพงศาวดารเลย แต่มีปรากฏเรื่องราวของมหาเถรจันทร์พระภิกษุที่มีชื่อเสียงของเชียงใหม่ เชื่อกันว่าได้มาจำพรรษาอยู่ที่วัดอุโมงค์แห่งนี้ในสมัยพระเจ้ากือนาเมื่อ600กว่าปีที่แล้ว โดยบูรณะวัดนี้ทั้งองค์เจดีย์ และสร้างช่องอุโมงค์ไว้ใต้ฐานของเจดีย์และยังเชื่อกันว่าเดิมวัดนี้สร้างมาตั้งแต่สมัยพญามังราย พระองค์ทรงเลื่อมใสพุทธศาสนาอย่างมาก เมื่อทราบข่าวว่าที่แคว้นสุโขทัยมีพระสงฆ์มาจากลังกา พระองค์ท่านจึงนิมนต์มาที่เมืองเชียงใหม่ และสถาปนาวัดเวรุกัตถาราม เพื่อเป็นที่จำพรรษาของพระสงฆ์ชาวลังกาจากแคว้นสุโขทัย เวลาล่วงมาหลายรัชสมัยจนถึงสมัยพระเจ้ากือนา ดังที่กล่าวมาแล้ว องค์เจดีย์ตั้งอยู่บนฐานกลม ฐานเขียงประดับด้วยกลีบบัวหงาย2ชั้น ถัดขึ้นไปเป็นชุดฐานบัวคว่ำบัวหงายซ้อนลดหลั่นขึ้นไป3ชั้น ที่ส่วนท้องไม้ของแต่ละชั้น เจาะช่องสี่เหลี่ยมเล็กๆโดยรอบๆท้องไม้ และในแต่ละชั้นของฐานบัวคว่ำบัวหงายนี้ คั่นด้วยลายกลีบบัวหงาย เหนือขึ้นไปเป็นองค์ระฆังขนาดใหญ่ มีเส้นคาดกลางองค์ระฆัง ส่วนยอดประกอบด้วยบัลลังก์สี่เหลี่ยมที่ประดับรูปสิงห์ที่มุมทั้ง4 ต่อด้วยก้านฉัตรที่ประดับปูนปั้นรูปเทวดาเวียนทักษิณาโดยรอบ ถัดขึ้นไปเป็นปล้องไฉนและปลียอด โดยภาพรวมขององค์เจดีย์คล้ายกับเจดีย์ในศิลปะสุโขทัย ซึ่งนิยมสร้างในช่วง 500-600 ปีที่แล้ว แต่ส่วนยอดของเจดีย์คล้ายกับศิลปะพม่า จึงสันนิษฐานว่าส่วนยอดนี้น่าจะได้รับการปฏิสังขรณ์เมื่อ 400-200 ปีที่ผ่านมา ส่วนฐานชั้นล่างของเจดีย์เจาะเป็นช่องอุโมงค์สามารถเดินลอดผ่านไปได้ ภายในอุโมงค์ตกแต่งเพดานด้วยภาพจิตรกรรมฝาผนัง เท่าที่ยังคงสภาพอยู่เป็นภาพก้อนเมฆ ดอกบัว ใบไม้ ก้านไม้ และนกชนิดต่างๆ ซึ่งน่าจะมีอิทธิพลผสมกันระหว่างศิลปะพุกามและจีน ปัจจุบันวัดอุโมงค์สวนพุทธธรรมแห่งนี้เป็นสถานที่สงบร่มเย็น สมกับความขรึมขลังของโบราณสถานที่ตั้งอยู่ภายใน